มาครับคุณผู้ชมครับและในครั้งนี้เราก็อยู่กับ map ของ Anime Paradox กันอีกแล้วนะครับผมนะแล้วก็ในครั้งนี้นั้นก็อยู่กับ ไอ ดี ของช่องแชทอีกเช่นเคยและแน่นอนว่าการรีวิวครั้งนี้เป็นตัวละครที่ชื่อว่าตัวละครอย่างสกายนะทุกคนก็คือตัวละครตัวนี้เลยหน้าตาประมาณนี้เหมือนจะมาจากเรื่อง Final Fantasy นะทุกคนโดยตัวละครนี้ชื่อว่า Sky Enchant เอ่อ Enchant เนาะโดยเป็นตัวละครเกรด Exclusive ในส่วนของ buff ที่ผมเอามารีวิวในครั้งนี้ก็เป็น buff ของ Eternal แล้วนะทุกคน Eternal นี่มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง บ้างเดี๋ยวผมขอเช็คไปหนึ่งนะ ใช่ไหม Eternal ใช่เป็น buff ของ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะทุกคนโหค่อนข้างดวงดีมากเนาะโดยที่ตัวละครตัวนี้นั้นก็เป็นตัวละครที่ทำการเก็บ takedown มาแล้วประมาณ หกร้อยสามสิบสาม ตัว ส่วนค่า status ที่ผมเอามารีวิวในครั้งนี้ก็ประมาณนี้เป็น S Z บวก B แล้วก็ B นะ ประมาณนี้นะทุกคนเป็นศูนย์ดาวเนาะตัวละครตัวนี้นั้นก็เวล ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วบอกเลยว่า Evo ค่อนข้างง่ายก็หา S S นิดๆหน่อยๆก็สามารถ Evo ตัวละครตัวนี้ได้แล้วนะทุกคน จากที่ลองอ่าน passive ดูอ่ะคือตัวละครตัวตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครเน้นเก็บเกรดแล้วก็แปลงร่างเนาะโดยรวมแล้วเป็น passive ที่ใช้งานได้จริงใช้งานได้ง่ายเนาะส่วนความสามารถจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมแล้วกันแต่ว่าเนื่องจากเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ผมขออนุญาตเอาตัวละครอื่นไปช่วยเสริมด้วยเนาะเนื่องจากถ้าเอาแค่ตัวละครตัวเดียวบอกเลยว่าบ้านน่าจะระเบิดอย่างแน่นอนครับทีนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใน map แล้วกันว่าตัวละครตัวนี้นั้นทำอะไรได้บ้างเนาะในส่วนของ passive แล้วก็ ability skill กง skill กดเนาะประมาณนั้น มาแล้วทุกคนโอเคมาขออนุญาตวางตัวตังสักครู่โอเคประมาณนี้แล้วก็วางตัวละครไปเลยก็ได้นะเพราะว่าค่าวางที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ค่อนข้างที่จะเป็นค่าวางที่กลางๆไม่ได้แพงมากเนาะประมาณนั้นขออนุญาตวางตัวละครเสริมแป๊บนึงนะทุกคนอย่างอิจิโกะไปสักเพิ่มอีกสักสองตัวเพราะว่าจะได้คุมเลนได้แบบ happy ไม่มีไม่มีข้อกังขาเนาะโอเคประมาณนี้แล้วทีนี้ขออนุญาตทำการอัปเกรดตัวตังเหมือน step เดิมๆที่รีวิวตัวละครที่ผ่านมาไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะทุกคนโอเคเรามาดูในส่วนของ status ก่อนเลยดีกว่าเนาะตัวละครตัวนี้ค่าวาง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็ในส่วนของ status ขั้นแรกก็ประมาณนี้เนื่องจากเป็น buff ของ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่อนข้างที่จะบวก status เยอะมากเนาะก็คือเลือดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เลยแล้วก็ damage อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เนาะส่วนระยะอยู่ที่ สามร้อยเหรอไปหนึ่งนะสามร้อยทั้ง map เหรอโอ้จริงปะเนี่ยเดี๋ยวนะระยะสามร้อยจริงเหรอจริงจริงไม่จ้อจี้ใช่ไหมโอเคสามร้อยจริงเนาะโอ้ประมาณนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของเออเขาเรียกว่า passive มีอยู่ทั้งหมดสอง passive เนาะเรามาเริ่มที่ passive แรกกันเลยดีกว่า passive แรกมันบอกว่าทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้โดนโจมตีหรือว่าโจมตีเองก็ตามแต่ได้รับในส่วนของเกรด ulti เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเนาะเมื่อเก็บครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว damage ของตัวละครตัวนี้จะแปลงร่างและกลายเป็นร่างแบบอ่าร่างกวดแล้วกันใช่เก็บครบเกรด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะตัวละครตัวนี้จะได้รับ damage เพิ่มไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตีไวขึ้นด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เป็นเออลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ แหละแล้วก็รวมไปถึง ไอสถานะเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด สิบหก วิ แล้วต้อง reset เหลือศูนย์ใหม่แล้วก็เก็บใหม่เนาะประมาณนั้น แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าอะไรวะ คือเมื่อเขาเรียกว่าเมื่อทำการใช้งาน skill Limit Break ไปแล้วหนึ่งครั้งครบร้อยเนี่ย เออครั้งต่อไปที่เก็บเกจอาจจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือเก็บเกจได้ง่ายขึ้นละกันทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนั้นยิ่งอยู่ยื้อเกมนานเก็บเกจ ulti ก็ยิ่งเก็บง่ายเนาะประมาณนั้นทุกคนโอเคมาส่วนแอนิเมชันก็มีทั้งหมดสามแอนิเมชันด้วยกันก็คือท่าแรกมันเขียนว่า Ascension เนาะทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ skill อยู่ที่ประมาณสิบวิเนาะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันแล้วกันว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะทุกคนมา ตัวละครตัวนี้เหมือนจะชื่อคาววะผมจำไม่ได้วะ โอเคประมาณนี้เนาะเหมือนเป็นโจมตีแล้วก็โจมตีหลายหลายท่าหลายฮิตอยู่นะทุกคนสำหรับท่าแรกเนาะที่เหลือก็เป็นตัวละครที่นั่งตีงั่งๆแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกรอบแล้วกันเนี่ยเห็นปะพุ่งไปฟันโฟเฟะ เฟะเออคือแอนิเมชันค่อนข้างนานนะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดอิจิโกะแป๊บให้มันกันบ้านก่อน โอเค ประมาณนี้เนาะมาทีนี้เรามาดูตัวละครนี้นี้ต่อดีกว่าขออนุญาตอัปเกรดขั้นสุดท้ายเลยแล้วกันเอ้ยขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะทุกคน <laughs> จะไปอัปเกรดขั้นสุดท้ายซะแล้วมาอัปเกรดขั้นนี้คือ มันจะมีท่าใหม่ก็คือ Cross Slash เนาะท่า damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ cooldown ประมาณสิบแปดวินะทุกคนเดี๋ยวรอดูแอนิเมชันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวให้ดูนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของขั้นนี้นะเลือดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เลยกลมๆเนาะแล้วก็ damage ประมาณ สามพันแปดร้อย เนาะ แล้วก็ระยะสามร้อยแล้วกันก็คือก็คือทั่วทั้ง map แหละประมาณนี้เดี๋ยวดูแอนิเมชันแป๊บ เมื่อกี้มันโชว์ท่าหนึ่งไปแล้วเนาะผมไม่ทันได้ดูเอานี่ไงท่าสองก็เป็นในส่วนของเหมือนลำดาบรอบๆตัวเนาะเป็น Circle เอ โอ อี เล็กๆรอบๆตัวเนาะในส่วนของ Cross Slash ประมาณนั้นทีนี้ขออนุญาตอัปเกรดเป็นขั้นสุดท้ายเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะทำไมระยะมันเยอะจังวะไม่ใช่ buff Etern Eternal มันไม่น่าบวกระยะเยอะอย่างนี้แน่ๆ เพราะว่าผมไม่น่าจะจำได้มันไม่น่าเวอร์ขนาดนี้เนาะแล้วก็แอนิเมชันเมื่อกี้นี้จะน่าจะเป็นแอนิเมชันท้ายสุดเนาะก็คือท่าที่ชื่อว่า Omni Slash เนาะ วี ห้า ถ้า damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า วิเนาะท่านี้นั้นก็จะเหมือนเป็นท่าสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆแล้วกันอันนี้ท่าแรก แล้วทีนี้ยืนนิ่งงงเหมือนกันเดี๋ยวรอดูท่าที่สองนะทุกคน อ่าอันนี้ท่าสามนี่ท่าสามนะทุกคน มันจะโจมตีแล้วก็เหมือน dash ไป dash มาเนาะเป็นวง Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมอันนี้เป็น Circle ที่เล็กลงหน่อยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นวงที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะทุกคนประมาณนี้แต่ว่าผมงงว่ะอันนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้วงกว้างกว่าแต่ damage น้อยกว่าแต่ว่าอันนี้วงน้อยแต่ damage เยอะเนาะแล้วก็จะสังเกตได้ว่าอันนี้คือ passive เมื่อเต็มหลอดนะอันนี้เห็นปะ passive เต็มหลอดปุ๊บตัวละครตัวนี้จะได้รับ damage บวกขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีไวขึ้น หนึ่งจุดแปด เท่าไม่ใช่ดิเขาเรียกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคประมาณนั้น ไอ้ที่ว่ามันเพิ่ม หนึ่งจุดห้า อะไรเนี่ยเนื่องจากน่าจะเป็น buff ในส่วนของ Eternal นะทุกคนเลยตีไวแปลกๆเนาะ โอเคแล้วก็ทุกครั้งที่เราเขาเรียกว่าเราใช้ ulti ไปอ่ะเกจมันก็จะลดลงน้อยเนาะจากตอนแรกประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วประมาณนั้นนี่คือ passive สองนะคร่าวๆก็ประมาณประมาณนี้ทุกคนคือเป็นตัวละครที่ มันไม่ได้โดดเด่นกับตัวละคร damage ทั่วๆไปเนาะคือก็เป็นตัวละครที่เน้นตีไปเรื่อยๆโดนตีหรือว่ามันตีเองก็เก็บเกรดครบร้อยแล้วก็แปลงร่างเปิดโหมดบังไคแล้วทีนี้ก็ทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบหกวิลด cooldown ด้วยเออเมื่อ เมื่อเราฆ่าเออเมื่อเราทำการใช้ skill เสร็จปุ๊บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็มีในส่วนของช่วยลด cooldown ไปอีกเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวละครอย่างชื่อว่า Sky Enchant เนาะก็เป็นตัวละครพาร์นะทุกคนลืมบอกก็คือสามารถหาได้ในส่วนของพาร์เวลยี่สิบห้าเนาะประมาณนี้